ครับผมบรรลังค์เงิน อ.ยุทธชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองสัปดาห์แล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่ค่าย อ.ยุทธชัยครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดเลยครับ
ก็อยู่ที่นู่นเลยเนาะ
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
ก็มีเทรนเนอร์ที่นั่นเลยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ยี่สิบสามแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ตั้งรับครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอเพชรวานอน
ครับผม
เคยเจอไหม
ยังเลยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงที่เจอเขา
ก็แก้เกมไปเรื่อยๆครับแก้เกมตามสถานการณ์ครับ
อืม แล้วเขามวยสไตล์อะไรนะ
ก็น่าจะต่อยหมัดเตะขา
อืม แล้ว แล้วอย่าง อย่างวันนี้เราเจอเขาเนี่ยเราไฟต์ล่าสุดเราเจอใครมา
ไฟต์ล่าสุดผมต่อยกับเมโทครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะคะแนนครับต่อยที่ภูธรครับ
อืม
อยู่พิษณุโลกครับ
อ๋อ อ๋อต่อยภูธรมา ก็ชั่งต่อยเหมือนกัน หรือปล่อยต่อย
ก็ปล่อยต่อยครับ
อ๋อ ปล่อยปล่อยต่อย ก็ชนะมา แล้วก็มาไฟต์นี้เลย
ครับผม
แล้วอย่างวันนี้เราต่อยพิกัดที่ร้อยสิบหก
ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่คิดว่าเรามาเกินหรือมาขาด
วันนี้มาขาดครับ
อืม คือแบบมาสบายๆเนาะร่างกายเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ครับ ประมาณแปดสิบไฟต์ครับ
แปดสิบกว่าไฟต์เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับ ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดเลยและหนองบัวลำภูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ครับ
โอเคครับจะมาน้องชายมาพี่